ดูต่อการเมืองนิดหน่อยอาจจะเป็นประเด็นโยงเศรษฐกิจท่านผู้ชมครับ มีประเด็นเรื่องเงินเดือนข้าราชการนิด้าโพลเขาสำรวจออกมา ก็ปรากฏว่าผลสำรวจโดยสรุปนะ ออกมาเมื่อเช้านี้เอง ความเพียงพอของเงินเดือนที่ได้รับไม่รวมรายได้พิเศษอื่นที่ถูกกฎหมาย ปรากฏว่า 44.81 ไม่เพียงพอกับการใช้จ่ายและไม่มีเงินเก็บ 28.32 พอแล้วก็มีเงินเก็บ 26.87 พอแต่ไม่มีเงินเก็บ เมื่อรวมรายได้พิเศษและเงินเดือนที่ได้รับการใช้จ่ายในปัจจุบันก็คล้ายๆกันนี่แหละ
31.76% ค่ะ ก็เพียงพอแล้วก็มีเงินเก็บ 24.12 เพียงพอแต่ไม่มีเงินเก็บ 22.90 นะคะ ก็คือไม่มีรายได้พิเศษอื่นๆเลย แล้วก็ 21.22 ไม่พอไม่มีเงินเก็บ
ขณะที่มีหนี้ 44.3 บอกหนี้กับสถาบันการเงิน 43.3 บอกหนี้กับสหกรณ์ 25.5 บอกไม่มีหนี้โอ้เก่งนะ 3.66 บอกมีหนี้นอกระบบรวมถึงยืมเพื่อนยืมญาติอ้าวท่านผู้ชมอยู่ในกลุ่มไหนเหรอ ท่านที่เป็นข้าราชการ ส่วนแนวความคิดแบ่งจ่ายเงินเดือน2 รอบอันนี้แปลกใจ ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอ่ะ
71.30% ไม่เห็นด้วยเลยนะคะ แล้ว 11.83% คือไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ
มันรวมกันก็กลายเป็น
83.13%
เซอร์ไพรส์แรกของรัฐบาล
ค่ะ
ส่วนใหญ่กลับไม่เห็นด้วยนะแต่ที่เห็นด้วย
เห็นด้วยมากนี่ 8.32% ค่อนข้างเห็นด้วยอยู่ที่ 7.71% ถ้ารวมกันในหมวดเห็นด้วยก็จะอยู่ที่ 16.03% ค่ะ
ท่านผู้ชม